กุ้งนาง กุ้งนางเป็นอะไร มันยังไงไหนเล่าซิ
อาจารย์คฑา อาจารย์มาพอดีเลยค่ะ อาจารย์ต้องช่วยหนูนะคะ please
มันยังไงอ่ะไหนเล่าซิ
แต่ช่วงเนี้ยผู้หายชายหด หนูนี่แซดมากเลยค่ะอาจารย์
มาปรึกษาถูกคนแล้วจ้ะโปรเรื่องความรักอยู่ที่นี่แล้วจ้ะไปที่นี่เลยจ้ะที่แรกวัดทิพยวารีไปขอพรเทพอุ้มสมหรือว่าเซียนหัวฮะให้ผู้มาหาเรานี่
ว้าว
แล้วก็ไปมูให้สุดพลังเพิ่มเติมขึ้นกับองค์เทพเยโลหรือว่าผู้เฒ่าจันทาที่เดอะลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าโอมจันทาสสิปภานะมาหาขอบารมีองค์จันทาเทพและผู้เฒ่าจันทาผู้ให้แสงสว่างในยามราตรีผู้ประทานความสุขสงบร่มเย็นและประทานความรักที่มั่นคงยั่งยืนได้โปรดดลบันดาลประทานความรักที่มั่นคงยั่งยืนให้กับกุ้งนางด้วยเธอแต่จะเอาแบบตาร์ทให้สุดๆไปเลยไปที่นี่ครับอาวอกราชประสงค์ขอบารมีองค์พระตรีมูรติให้ปกปักรักษาคุ้มครองความรักของเราให้มั่นคง
โอ้โห
ยั่งยืนจ้าผู้มาแล้วความรักก็มั่นคงยั่งยืนแล้วจะเอาอะไรอีกจ้า
แต่ professor อาจารย์คฑาคะ ดูหน้าหนูนิดนึงค่ะ อย่างหนูเนี่ยนะให้ไปเข้าวัด มันไม่ใช่ way ของหนูค่ะ
เออก็จริงอะแหละงั้นไม่ไปวัดก็ได้ไปเที่ยวรับพลังรักแทนละกันนะครับจัดทริปเที่ยวเสริมดวงให้ตาร์ทไปเลยไปสถานที่ที่ทดสอบความรักแบบ adventure ก็เลิศนะครับหรือไปปีนเขาดูดาวตั้งแคมป์ให้พลังแห่งธรรมชาติพลังแห่งดวงดาวพลังแห่งสายลมพัดพาความ happy มาโอบอ้อม
ว้า
เสริมพลังแห่งความรักกระชับให้
ว
relationship มั่นคงยืนยาว for long time ไปเลยจ้า
โห เที่ยวก็มูได้ด้วย ต๊าชมากค่ะอาจารย์
มูได้มากกว่านี้ไหมครับจารย์
เพื่อมังกรได้อยู่แล้วจ้าถ้าอยากมูได้มากกว่านี้ไปหานี่มาเลยพวงกุญแจรองเท้าคู่หรือว่าแม่กุญแจแล้วก็ลูกกุญแจหามาใช้เป็น couple เก๋กรุบแบบนี้ถือว่าเป็นเครื่องรางเติมพลังความรักได้เหมือนกันจ้า
Yes.
แต่มันดูไม่ match กับ fashionista แบบหนูเลยอาจารย์
อยากได้แฟชั่นเหรอได้จัดไปจ้ะ fashionista แบบเธอนะกุ้งนางต้องนี่เลยครับกำไลหินมงคล rose quartz และ moonstone ไปหามาใส่ซะเพราะว่าจะได้รับพลังแห่งรักจากหินแสงจันทร์หรือ
ว้าว
moonstone และยังได้พลังความรักจากผลึกหินสีชมพูกุหลาบเสริมทั้งความรักความชิคและความตาร์ทแบบเก๋กรุบเลยทีเดียวนะจ๊ะไปให้สุดทุกทางของสายมูเลยจ้า
หูย ต๊าชมากเลยค่ะ professor อาจารย์คฑา
ตาดไหมล่ะ แต่ยังตาดได้มากกว่านี้อีกนะครับ ทุกคนที่ดูอยู่ทำได้ง่ายมากเลยครับ เริ่มจากไปซื้อฮานามิมากินก่อนครับ นี่เลยจ้าฮานามิสีแดงรส original เสริมความรักกันแบบเต็มร้อยด้วยสีแดงสดใสสีแห่งความรักจ้า แล้วเข้าไปกดไลค์เพจฮานามิแฟนคลับกันนะครับ ไปร่วมกิจกรรมดีๆ มูให้สุดไม่หยุดต๊าชกับอาจารย์คฑารับเลย Horowall วอลเปเปอร์เสริมดวงให้ต๊าชแบบ limited ตามดวงของแต่ละคนครับ เลือกได้เลยว่าอยากจะต๊าชแบบไหน พร้อม trick ดีๆ กับการมูให้ได้ผลที่สุดแบบจัดเต็มครับ ไปให้สุดทุกทางของสายมูกันไปเลย มาร่วมกิจกรรมดีๆกันเยอะๆนะจ๊ะ